ค่ะทุกคนวันนี้พบกับ channel NORI SQUISHY SHOP นะคะ วันนี้มีสกูชี่ของแม่แท้ล็อตใหม่ที่เข้ามาขายกันนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสินค้าที่รีวิวนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ID ไลน์แรกนะคะ KUNG 283นะคะ ID ไลน์ที่ 2 นะคะ NORI Shop นะคะ แล้วก็ IG รู้สินค้าเพิ่มเติม IG nori_squishy_shop นะคะ แล้วก็ร้านเรานะคะ รับโอนธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์ตู้บุญเติม wallet พร้อมเพย์นะคะ กฎการสั่งซื้อไม่รับจองโอนก่อนได้ก่อนสั่งเล่นประจานไม่รับผ่อนนะคะ สินค้าบางชิ้นอาจมีตำหนิจากโรงงานนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูสินค้าแบบแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นซองสุ่ม 100 บาทนะคะ คือแบบคุ้มหนักมากนะทุกคน คือแบบดูแต่ละอย่างก็คือแบบคุ้มแล้วนะ ก็อย่างเช่นอันนี้นะคะ เราขายอยู่ 180 ก็คือแบบได้ไปในซองกล่องสุ่ม 100 บาทนะคะ ก็คือคุ้มหนักมาก ๆนะคะ นี่เนาะใครไม่ซื้อแบบพลาดมากนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้มีของแท้ด้วยเป็นของซูชิฟันเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้รางวัลใหญ่เลยเป็น ไอติมแพนด้านะคะ เป็นในกล่องสุ่ม100 บาทนะคะ บางทีอาจจะได้เป็นพวกกล้วยของสกูชี่ฟันอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ คือแบบก็จะค้าคละไปเนาะ100 บาท คือคุ้มหนักมากๆนะคะ เป็นของแบบแพ็กเกจเนาะ ก็มีประมาณนี้เลยนะ ซองสุ่ม100 บาทสนใจสั่งได้ค่ะ แล้วก็อันนี้อาจจะมีอยู่ในซองสุ่ม100 บาทเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็มีขายนะคะ ก็จะเป็นขนมปังยาวเนาะ ของซานชิอีแลนด์นะคะ เป็นปังหนอนเนาะ ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ สโลนะ ราคาชิ้นละ120 บาทค่ะ ก็ต่อมาจะเป็นซาลาเปาซาริโอนะคะ นี่เนาะ จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นซาลาเปาสีเนาะ เป็นแบบไซส์มินินะคะ สโลนะ อันนี้จะแถมถุงแก้วกับหัวติดให้นะคะ ก็ราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ มีหลายสีเลยเนาะ นี่ 15 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาจะเป็นไอติมก๊อบคิบุนะคะ เดี๋ยวอันนี้แถมหัวติดเข้าไปให้นะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้แพ็คเนาะ ก็อันนี้นะคะ นิ่มสโลนะ ราคาชิ้นละ 30 บาทเนาะ หายากแล้วนะ ตัวนี้คือแบบร้านไหนก็หมดเนาะ 30 บาทเท่านั้นนะคะ มีหลายสีเนาะ มีสีน้ำตาลด้วย 30 บาทค่ะ ก็ต่อมาก็จะเป็นตัวซูมิโกะนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแถมแพ็กเกจไปให้ด้วยเนาะ เป็นแพ็กเกจแบบใบละ1 บาทอย่างนั้นนะคะ หรือไม่ก็เป็นแพ็กเกจแบบถุงแก้วอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะนี่มี ball chain ด้วยนะคะ ก็จะเป็นซูมิโกะลายหมีนะคะ แล้วก็มีลายแมวนะคะ แล้วก็ลายกระปะเนาะ ก็ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ต่อมาจะเป็น โดรากิยัมมี่แบร์นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแถมถุงแก้วไปให้ด้วยเนาะ ก็นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ก็จะมีสีเหลืองนะคะ นี่นะ น่ารักมากๆเลยนะ มีสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีชมพูเนาะ40 บาทนะคะ เดี๋ยวจะแถมถุงแก้วไปให้นะคะอันนี้มีแบบ ไส้ด้วยนะคะคือแบบน่ารักมากนะคะ เป็นแบบ Yummy Bear เนาะ ก็ราคาชิ้นละ40 บาทนะคะ มีมาน้อยเนาะ ต่อไปจะเป็นไอติมโคนชั้นนะคะ ราคาชิ้นละ35 บาท 3 ชิ้น 100ค่ะ กันได้ทั้งร้านเลยเนาะ คละกันได้เฉพาะในวิดีโอนี้นะ ก็นี่นะคะจะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีสีเขียวนะคะ35 บาท 3 ชิ้น 100เนาะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ สีฟ้านะคะ 35 บาทค่ะกันได้เฉพาะในวิดีโอนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็สี เหลืองนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแถมถุงแก้วไปให้นะคะ กับหัวติดเนาะ ก็ราคาชิ้นละ35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ กันได้ทั้งวิดีโอนี้เลยนะ ก็ต่อมาจะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ผ่าครึ่งนะคะ สโลนะ เดี๋ยวอันนี้แถมแพ็กเกจถุงแก้วกับหัวติดให้นะ ก็ราคาชิ้นละ50 บาทนะคะ จะมีสีเหลืองกับสีชมพูเนาะ50 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นโลคุมะนะคะ กับไม่ใช่โลคุมะ เป็นโลโทรินะคะ กับโล คาบินะคะสโลนะ ราคาชิ้นละ50 บาทนะคะ มี2สีเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น นี่เลยแพนเค้กนะคะนี่เนาะ น่ารักมากชิ้นละ40 บาทนะคะ คือแบบอันนี้เป็นก๊อปของคาเฟ่ดีเอ็นเลยเนาะ คือแบบงานดีมากนะคะ อันนี้จะเป็นความ slow นะคะ มี อันนี้ให้นะคะ เป็นสายเนาะ ชิ้นละ40 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นพวกนี้เลยนะคะ เป็นพวกช็อกโกแลตเป็นรูปการ์ตูนเนาะ นี่นะคะ มี3ลายนะคะ นี้จะใส่แพ็กเกจให้ไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะมีลายช็อกโกแลตนะคะ มีโดนัทเนาะ โดนัทมิกกี้นะคะ นี่เนาะ เป็นมิกกี้อย่างนี้นะ แล้วก็มีตัวเอเลี่ยนนะคะ ก็พวกนี้นะคะ ราคาชิ้นละ35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ กันได้ทั้งวิดีโอเนาะ ก็ต่อมาจะเป็นพวก bun ต่างๆนะ ก็อันนี้ชิ้นละ20 บาทนะคะ ก็จะมีแบบหน้าตลกนะคะ หน้า จุ๊บนะคะ แล้วก็มีแพนด้าบันเนาะ เนี่ยนะ แพนด้าบันนะคะ แล้วก็อันนี้เซลล์นะคะ เหลือ15 บาทเนาะ เพราะว่ามันจะมีตำหนิตรงหูตรงนี้นะคะ อันนี้15 บาทนะคะ แบบเซลล์เนาะ ส่วนไม่เซลล์ก็ราคาชิ้นละ20 บาทนะคะ ก็ต่อมานะคะ นี้จะเป็นปังปอนคูมะ dip choc ตรงหูนะคะ ก็นี้ชิ้นละ70 บาทนะคะ slow มาก คือแบบชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน ก็อันนี้ราคาชิ้นละ70 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวใครซื้อจะแถมถุงแก้วให้เนาะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ต่อมานะคะนี่นะจะเป็นเคบับนะคะนี่เนาะ ของ Ginger Bread นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ slow มาก อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะ อันนี้เป็นของแม่ค้านะคะ น่ารักมากเลย ราคาชิ้นละ120 บาทนะคะ หอมมากเลยนะ มีไส้ด้วยค่ะ ราคา120 บาท แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแกะแพทซูแบบไซส์กลางเนาะ อันนี้เป็นแบบไม่แท้นะคะ นี่เนาะ ก็จะมีสีชมพู อันนี้เป็นแพ็กเกจแบบเปิดได้นะคะ เป็นซิปล็อกเนาะ ราคา150 บาทนะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ แล้วก็สีกาแล็กซี่เนาะ ชิ้นละ150 บาทนะคะ น่ารักมากๆเลย มี2สีนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นไอติมซาริโอแบบกรอบนะคะ คือแบบของแท้ราคาถูก ของไม่แท้ก็ราคาถูกเหมือนกันเนาะ ก็จะมีลายปอมๆนะคะ ราคา50 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็มีลายเคโรโลนะ แล้วก็เป็นลายลิงนะคะ ก็ราคาชิ้นละ50 บาทค่ะ น่ารักมากๆเลย มี3ลายเนาะ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อ ID ไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ KUNG นะคะ283นะคะ แล้วก็ ID ที่2นะคะ NORI Shop เนาะ แล้วก็ IG ดูรูปสินค้าเพิ่มเติมนะคะ IG nori_squishy_shop นะคะ ก็ทางร้านนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรไทยพาณิชย์ตู้บุญเติม wallet พร้อมเพย์นะคะ กดการสั่งซื้อไม่รับจองโอนก่อนได้ก่อนสั่งเล่นประจานไม่รับผ่อนนะคะ เริ่มต้นค่าส่งนะลงทะเบียน 30 e-met 50 บาทเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมอุดหนุนร้านเรากันเยอะๆนะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะนะคะ อย่าลืมกล่องสุ่มด้วยนะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ100 บาทเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย